เขากำลังสังเคราะห์กันใหญ่เลย
มี
และอันนี้ คนนี้
60ยังเนี่ยยังไม่ถึง
ท่านเข้าไปชี้ในห้องนั้นเลย
50 กว่ามั้งอนุเนี่ย
คนนี้ครับ
โอ้โหนั่นกำลังอะไรกันล่ะ
กำลังยำ
บัณฑิตบัณฑิตบัณฑิต
กำลังยำกัน
บัณฑิต
กำลังยำ
56แล้ว
เกือบจะได้เบี้ยแล้วอีก3 ปี
กำลังยำกำลังยำกำลังยำกันอยู่
โอ้เจ้านี่หลบอยู่นี่ไว้ใส่กระแจเนี่ย
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ครับ ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
ขโมยอยู่ ทานานังธรรมะ
เด็กชายธรรมโมหลับอยู่เก้าอี้นะ
ธรรมโมธรรมะ
เหลือแต่ธรรมะค่ะ
โมไปไหน
โมนอนหลับค่ะ นอนอยู่ข้างเตียงไอ้ข้างโต๊ะยา
เด็กนอนใต้โต๊ะ
โอ้โหเด็กเติบโตมาใต้โต๊ะ
ไปออกร้านเลย
ป้าป๋าเล่าให้ฟังหน่อยว่าโรงเรียนเราได้รับรางวัลอะไรบ้าง
บอก
นี่ได้ละ
อ๋อ
อ๋อ
นี่ค่ะนี่ค่ะผอ.จะแม่นค่ะ
คือ
อะไรได้เล่ามาอีกแล้ว
เขาให้โดย ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะตอนที่เป็นผอ.อยู่ยังไม่ได้เกษียณมาเนาะขออะไรยากมากจะต้องแนบเอกสารนั่นนี่ทีนี้พอมา ตอนแรกเนาะ เขา
เขาให้ยื่นเขาให้พวกเราเขียนประวัติ
ทางผอ. นุช มาให้เราบันทึกเฉยๆ
เป็นรายบุคคลแล้วก็เป็นโรงเรียน
บันทึกว่า เป็นครูดีโรงเรียนดีไม่มีอบายมุขค่ะ
ค่ะเขามีโครงการนี้ค่ะ
โครงการนี้ของไอ้ เหล็กของคุรุสภาค่ะ
ยี่ห้อเรามี
ปราก ฏว่าเราเขียนบันทึกส่งเฉยๆไม่ป้าไม่มีหลักฐานอะไรนะใครไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาอยู่ส่งอย่างนั้นได้หมดเลยค่ะท่าน
หลักฐานประจักษ์ทาง
พ่อ
ฐานมันมีมานานแล้วอ่ะ
สังคมค่ะ
ได้หมดเลยค่ะจะต้อง
นี่จะได้ไปกรุงเทพแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปรับ
เข้ากรุงเทพ
คือเขาไม่
รางวัล
ไปรับโล่
ต้องการพิสูจน์เขาไม่ต้องการพิสูจน์หรอกว่าจริงไม่จริงเขาไม่ต้องการพิสูจน์
ได้ทั้งสองโรงเรียนนะคะธรรมสิกขากับวิทยาลัย
ค่ะเขียน
ค่ะ
แล้วก็คุณรู้ได้กี่คน
กี่คนก็ได้หมดดิฉันก็เลยบอกว่า ถ้าหลักหัวเขียนก็คงได้ว่าใช่ โรงเรียนสัมมาสิกขากับ
กับวิทยาลัยอาชีวะค่ะ
อาชีวะ คือเขาให้ก็สงสัยถามผอ.นุชถามตาถามอาปากว่าเอ๊ะทำไมถึงได้ หรือเป็นที่เราโด่งดังว่าเป็นชาวอโศกเพราะท่านสมณะโพธิรักษ์เขาถือว่าคุณธรรมชั้นเยี่ยมเลยได้หรือเปล่า <laughs> ก็สงสัยค่ะ
กี่คนคะเจ้าว่า
เราเขียนไม่ทันเขียนตามเก็บได้แค่7คนค่ะรวมทั้งของสถานศึกษาด้วยแล้วผอ.ด้วยครูด้วย
ก็จะได้ทั้งหมด
รวม7 ค่ะ
โอ้จะได้รางวัลมา 6-7 คนเลย
ได้ทั้งหมด ยกเลยค่ะพ่อ
คือรอบนี้ถ้าครูทั้งหมดเขียนก็จะได้ทั้งหมดค่ะแต่พวกเราไม่ได้เขียน
ส่งเท่าไหร่ให้หมด ส่งเท่าไหร่ให้หมด
ไม่ได้เขียน
ครบ
ค่ะ
เลย
ถ้าเขียนมากมันจะได้มากไป
ค่ะ ค่ะถ้าเขียนเยอะทุกคนก็จะได้ครบทุกคน
ถ้าเขียนเยอะเลยได้หมดอะค่ะก็ขอร้องให้เขียนกันทีนี้
โอ้แต่เอกสารที่เขาให้เขียนเยอะเหมือนกันนะคะ
เขียนเล่าประวัตินะคะพ่อเขียนเล่าว่าคุณปฏิบัติธรรมถือศีลห้า
เขียนเยอะเหมือนกัน
ละอบายมุขมากี่ปีกี่ปีกี่ปี
อ่าและอบายมุขยังไงมีวิธีการออกจากอบายมุขยังไงเขาให้อธิบายอะค่ะก็ดี
ค่ะ ค่ะ มันก็เป็นเรื่องง่ายๆเพราะที่นี่ปฏิบัติอยู่แล้ว
แสดงถึง favor ของ
แต่
อโศกเนี่ยเต็ม
ไป
ค่ะแต่ไม่ชอบเขียนเท่าไหร่ก็เลย
กินอยู่กับปัญญาอะไรทำ
ได้เท่าที่มี
เดี๋ยวไปกรุงเทพเดี๋ยวจะไปทำออกมาค่ะ
แต่ปีหน้าคงจะให้เขียนหมดละค่ะ
เพราะว่าดิฉันก็ไปรับเหมือนกันค่ะ
อ๋อ คุณป่าด้วย
งานดิฉันก็ไปรับเหมือนกันเดี๋ยวไปถ่ายมา
ค่ะ ยายป่าก็ไปด้วย
ในทำรายการกรรมัญญา
ค่ะ ก็รายงานพ่อว่าที่พ่อถามอ่ะเอกสารเมื่อไหร่จะเสร็จกันก็ของสัมมาเนี่ยอย่างเร็วก็3 ปีค่ะอย่างช้าก็ 4-5 ปีค่ะ แล้วก็จะควบรวมอาชีวะช่วยกันกับน้องนุชด้วยก็ประมาณ5 ปีนั่นแหละค่ะพ่อ
โอ้โห
รายงานไว้
อ่ะ
ที่ถามอยู่ว่าจะตอบ
ทำไมมัน ดินพอกดินพอก
92 92
มันเป็นดินพอกหางหมูขนาดนั้น
ที่ช้าเพราะว่าเป็นผอ.แม่ลูกอ่อนค่ะไม่มีเวลาทุ่มได้100%
ค่ะ เราไม่มีอะไร ได้ 50% เลี้ยงหลานไปด้วย
เลี้ยงหลานไปด้วย หลานไปด้วย
โอ้
ว่าเขาดอก92
ขอบพระคุณค่ะ
แห้งหมึกแห้งหมึกอันนี้อันใหญ่ แห้งหมึกอันใหญ่
อ๋อ
เครื่องถ่ายค่ะเครื่องถ่าย
หลอดหมึกค่ะหลอดหมึก
เครื่องนี้อันใหญ่
เครื่องถ่ายเอกสาร
หลอดหมึกไอ้ตัวนี้
ส่งมอบอภิธานศัพท์อโศกไปที่ศรีสะอโศกปฐมอโศกแล้วเหลือเชียงใหม่ภาคใต้แล้วก็นครราชสีมาค่อยๆส่งไปตามมีใครมาก็ฝากไปทางโน้นค่ะที่วัดก็ หลังกินข้าวเสร็จก็เดินเอาไปมอบให้ถึงที่ค่ะ
นี่ไงเนี่ย ลูกค้ามาเนี่ย
ค่ะ <laughs> แจ้งเพื่อนแล้วค่ะเอาคนที่ประสงค์จริงๆค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้ทราบว่าเพื่อนจะไป พรุ่งนี้จะไปวังน้ำเขียวเดี๋ยวจะลองคุยดูค่ะว่าเพื่อนจะฝากไปกับผอ.นุชค่ะกับท่านผาแก้วค่ะ
อ้าว
ค่ะ
เดี๋ยวเหรอ อ๋อม่อนเหรอ แอบไปหลบอยู่ตรงใต้โต๊ะ นอนอยู่เจ้าโมนะเนี่ยม่อนกับโม
ในโมนอนอยู่โน่น ในโมนอนอยู่เก้าอี้นะ
หมอมาคึกคัก
เด็กนอนหลับเนี่ยไม่รู้เรื่องใครจะพูดใครจะคุยใครจะทำอะไรมันก็นอนหลับไม่รู้เรื่อง
เล่นก็ไม่รู้เรื่อง
จับพลิกไปพลิกมามันก็ไม่รู้เรื่องนะเด็กมันหลับจริงๆ
ค่ะ ลืม present พ่อไปว่า ไอ้สน.มาตรวจไอ้อาชีวะน่ะก็เลยตกลงกันว่าจะเอาห้องนี้เป็นทั้งห้องเรียนของที่มัธยมอาชีวะที่มีจำนวนน้อยแล้วก็เป็นห้องวิชาการ จะตั้งเอกสารปลื้ด ฝั่งสองฟากฟากนี้อาชีวะฟากนี้สัมมา ถ้าจัดเป็นระบบแล้วมันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกค่ะแต่นี่มันเราไม่มี จัดเป็นระบบแล้วก็เปลี่ยนแค่ตัวเลขพศอะไรตามรูปแบบที่เขาต้องการเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทำเขาก็ว่าเราแรงเราก็เลยต้องรีบเพราะว่าคุณสอนยังไงคุณไม่มีรูป หลักฐานเลยแผนการสอนคุณอยู่ไหนบันทึกการสอนก็เลยกำลังร่างแล้วก็
โอ้ย
ให้ครูทำกันนะ
พวกเราแม้แต่บอกว่าผู้นำเราเนี่ยยังไม่เคยมีแผนไม่เคยมี project planning อะไรเลย
เขารู้หมดค่ะเขาบอกว่าคุณ perfect หมดเขาอยากเอาเราเป็นตัวอย่างนะพ่อแต่เขาเอาไปยืนยันกระทรวงไม่ได้เพราะว่าไม่มีเอกสารหลักฐานตามระเบียบกฎหมายเท่านั้นเองค่ะเขาบอกอย่างอื่นผมไม่ถามเพราะว่าคุณ perfect
เทอมนี้ครูเลยมีการบ้านค่ะย้ายกันบ้าน พอให้การบ้าน
แต่
พอว่า
เหนื่อยตัวเองแหละ
ถุงเท้าพ่อครูเท่จังเลยค่ะ
ฮะ อะ อ๋อ โอ้ พวกนี้ไปจดทะเบียนอย่างเนี้ยสี
ขอกราบ
นะสีประจำเนี่ยไปจดทะเบียนยังโอ้โหสีตะกอยเลือกมาสีจำเท่เลย
คนนี้ไม่เหมือนคนอื่นเขาคนเดียว
อ้าว ไอสไตล์มา ไอสไตล์
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ไม่พร้อมเลยอ่ะ
พร้อมกันพร้อมกัน
โอ้โห
อย่ารีบร้อนไปไหนเรามา
ไปเลือกเอาสีมาจองไว้ซะอย่างเท่เลย
เอาอย่างพี่
กราบครับ
โอ้โห
ใช้แผ่นฟ้าไม่ในสามี
25 คน
ฝากกางเกงเลยนะ
กำลังประชุม
เอาเชิญฝากตอนเดี๋ยวขาดตอนเดี๋ยวลืม ออกมาเดี๋ยวลืมนะ
อยู่นะครับเนี่ยที่บ้านให้ อยู่
เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะ
หายากแล้ว เจริญธรรมครับ
มาเมื่อไหร่
90 กว่าเนี่ยน้ำหนักนะไม่ใช่อายุ
ตัวปุบๆเลย
ไปล้างสีมากลับมาไม่พูดไม่จาทำงานอย่างเดียว คนกองงาน
ที่จริงเนี่ยอโศกเนี่ยเขายอมรับหมดนั่นแหละแต่ว่ามันแอคอยู่เท่านั้นเอง เขายอมรับหมดนั่นแหละ ไม่ใช่ไอ้นี่เรื่องไม่ใช่เรื่องไอ้เรื่องพวกต่อต้านหรือพวกนั้นเขาก็ยอมรับแต่ว่าเขา มันแอคนะแอค
มันแอคมีใครแอคนะ
พวกต่อต้านนะมันแอคไว้เฉยๆมันก็จริงๆมันก็ยอมจำนนมันสู้ไม่ได้หรอกมันไม่ดีเท่าเราพูดกันโกงๆอ่ะ มันไม่ดีเท่าเราหรอก
มันต้องมีชั้นเชิง
แต่มันจะต้องแอค
ทำอะไร
นึกว่ามันดี
ไม่ค่อยคุย
ยักไว้หน่อย
แอคว่าตัวเองดีที่แท้ตัวเองไม่ได้ดีเท่าเราหรอก เขารู้เขาจำนนอยู่
เขาก็เล่าว่าเราไม่เรียบร้อยไม่รู้จักสากลเขาทำยังไงกัน
เอาตามมันมาเลยสากลก็คือโลกีมันไม่ได้เรื่องอะไรหรอกก็เราโลกุตระมันเหนือกว่าโลกีให้มันเป็นไปทำไม ยอมจำนนบ้างดิ ที่จริงโง่จำนนซะเลยยกย่องเมืองไทยก็จะเด่นมีจุดเด่นขึ้นไป นี่มันไม่เอา แล้วมันก็ทำให้ตัวเองชั่วๆอยู่งั้นนึกว่าตัวเองดีแล้วก็สู้คนอื่นเขาก็
มีอะไรกินเนี่ยเข้ามาทีหลังขนาดนี้
เยอะเลยครับท่านแต่
พอๆกับคนอื่นนะ
เยอะอยู่ครับ
ว่าแค่โลกี
ทีหลังยังมีคนเก็บไว้ให้อยู่นะ
ครับ
ของเรามันโลกุตระแล้ว
แอดสุกอิน นามสกุลขยันงาน โอ้โห
ของเหลือเฟือ
รสแซ่บเลย
ของเหลือเฟือ
เงียบ
โอ้โห ตอนทำอย่างนี้เวลางี้ทำเงียบเงียบแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วเอ็นกายกันมั่งเนี่ย
<laughs> อ๋ออย่างนั้นเจ้า
โก้ได้เหรอ
อ๋อ โอ้โหทำไมมีสุขสำราญ
เส้นค่ะเส้นข้างสงสัยเส้นข้างนอกเปล่าเส้นสวย
นี่งมมาอยู่นี่งมมาอยู่นี่
เดี๋ยวโดนล้างมืออีกละ
โอ้โห
โอ้ยเส้นอืดเต็มเลย
มันเหลือเฟือจริงๆนะโอ้โห
วันนี้ก๋วยเตี๋ยวชนะคนกิน
มีใคร
โอ้โหถั่วงอกก็ยังงอกอยู่เต็ม
ตอนเย็นไหมคะตอนเย็นอีกรอบนึง
มีกระแลม
เส้นอีก
โอ้โห
ไม่มีได้ยังไง
อ๋อกระแลม
ไม่มีได้ยังไง ขนาดเด็กไม่อยู่สองถังอ่ะยังหมดเลย
แล้วก็มีไอติม
โอ้โหมีโกโก้ด้วย
กาแฟโกโก้ค่ะ
โอ้โห
ไอติมบัณฑิต
แล้วก็ไอติมค่ะ
โอ้โหมีก็
ในรังก็มีนะคะในรังก็มีค่ะ
ในรังมีชาบจ้ะ
เอาปิดดีๆก็ใส่ปิดแน่นๆสิ เดี๋ยวอากาศ
บอกว่า
นุ่มหมด
ทีหลังจัดงานตอนเปิดเทอมได้ไหม
โอ้นี่ร้อนนี่
ร้อนยากครับ
กระแลมเหมือนในกระแลมแบบมีเลย
ขอดเลยเหรอ ขอดถังเลยเหรอ
ไม่มีเด็กนะคะ
โอ้โหขอดถังเลยเว้ย โอ้โห ขอดถังเลย
นานๆค่ะ
ถังแล้วเท่าไหร่
โอ้โหแพงเนี่ย
3,000
ทำไมไม่ชวนว่าจัดงานตอนเปิดเทอมอ่ะ
ตอนนี้ก็ให้ผู้ใหญ่กินมั่ง
ตอนนี้มี
ให้เด็ก
เขาจะจัดวันพระท่านบรรลุธรรม
ผู้จัดการครัวเข้าใจจัดเวลาให้ผู้ใหญ่กินมั่ง
ไม่มีเด็กแย่งนะ
วันนี้แสดง
วันนี้วันที่22 22ใช่ไหมวันนี้
22ครับ
22
ไปกันหมดเลย
มีวันโกน
ที่22วันนี้วันอาทิตย์
ผักที่ไหนมาเนี่ยโยม
ผักมาจากเครือข่ายค่ะท่าน
เครือข่ายเหรอ วันนี้วันอาทิตย์
ยังไม่ทราบว่าเป็นของกลุ่มสิทธิ์หรือเปล่าไม่ใช่
ทิศเหรอ
22
ทิศแกตายมั้ง เอ๊ะ น่าจะเครือข่าย อำนาจเจริญป่ะ มาประชุมเหรอเนี่ยมาไทยมั้ง
บอกว่ามีของเครือข่าย
ใส่นี่แหละอำนาจเจริญ
12 น.เที่ยง
ประชุม
ประชุม ความเด็ดที่ห้องประชุมเอากำลังประชุมอยู่ดิ
เขากำลังประชุม
ตอนเย็นก็มีนัดพบกันบ้านหมอสา
อนุบาลทุกปิ้ววันนี้ก็ขออีกรอบนึง
โอ้โหคอนเสิร์ตเหรอ
entertain ที่บ้าน
ว่าได้รับความนิยมวงนี้
ขอนิยมอะไรเอาขอ
เมื่อคืนเมื่อวานนี้ก็มีรอบนึง
บอกว่าแสดงอย่างที่เคยแสดง
เราดินสอไม่อยู่นี่เจ้าบัวร้องถ้าไม่หลับดีๆเดี๋ยวหมดแรงไม่ร้องยอมร้องเลยนะ
บัวเป็นนักร้องนำเลยนะ
ต้องวิวลง
โอ้พรุ่งนี้ 6:30อ๋อ 6:30เขาจะไปขึ้นไปพบเขาที่ช่องชั้น 4มันเป็นไรไปห้อง
แล้วพรุ่งนี้ไม่มีอันนั้นไม่มีโซเล
พรุ่งนี้วันจันทร์เย็นอันนี้วันเช้า 6 โมงเช้า 6 โมง
หลายท่านจะกลับเลย พอครบแล้วเสร็จแล้วก็จะกลับ
มีไม่หิวเจ้าค่ะเข้าห้องน้ำไม่ไง
มีรถประจำตำแหน่งเขา
เก็บผัก เก็บผัก
เราขี่ไม่เป็นอย่างนี้ ขี่เราเลี้ยวไปเลี้ยวมาไม่ถูกจะคว่ำเอา
ไม่ง่ายนะคะไม่ง่าย
จะคว่ำเอาเราเลี้ยวไม่เป็น ไอแคนเดิลค่อยชั่วไอ้นี่โอ้โหทั้งลำยากเลย
เลย
พ่วงข้างก็ขี่ยาก
ขี่แบบไม่ใช่ติดเครื่อง ขี่แบบแตะเกียร์แบบ
มัน